เอาล่ะครับผมทุกคนสวัสดีครับ อยู่กันใน game Roblox นั่นเอง อยู่กันใน map เจ้า Skibidi นะครับทุกคนชู ก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับ ไปรับชมกันได้เลยยูฮู เปิดมาถึงปุ๊บเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนะครับยูฮูมีเจ้า Skibidi Toilet ตำรวจด้วยล่ะทุกคนดูสิโอ้โหดึบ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 ใหญ่เลย ไปดีกว่าชิบ ลอยตามท่อนะครับ ลอยตามท่อไปเลยฟืบไปตามท่อกระจุดจุดจุดเปิดประตูออกมาฟืบตรงนี้ให้เรากระโดดเหรอได้เลย กระโดดจึงจึงเรียบร้อยไปอย่างงดงามนะครับ ไปอย่างรวดเร็วเลย ตรงนี้กดสวิตช์ปึ้งเรียบร้อยสวิตช์มาก็ไปกันเลย เอ้าเพื่อนใจเย็นอย่าขวางทางสิเจ้า baby ฟืบกระโดดจึง กระโดดจึง เข้าไปข้างในอุโมงค์กันเลย ไปสิเข้าไป โอเคล่วงลงมา ปึ้งโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยอุ้ยเจ้า Skibidi ทุกคนมาแล้วล่ะได้เวลาวิ่งไล่เราแล้วนะเจ้า Skibidi มาวิ่งไล่เราเลย กดปึ้งเรียบร้อยมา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 เลยมาเลยมาเลย อูนวิ่งหนีนะครับ วิ่งหนีอย่างงดงามอูนโอ้โห มันไล่เราไม่สุดนี่นะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะไม่ลงไปให้มันวิ่งไล่อีกแล้วล่ะทุกคน ฟืบไปตามท่อกันเลยนะครับจืบโอ้นี่เข้าท่อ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 กันเลยจืบลงมาปึ้งไปข้างหลังต่อเหรอได้เลย หล่นลงมาในห้องน้ำล่ะทุกคนในห้องน้ำนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ก็ไม่รู้นะครับ โอ้เจ้า Skibidi มีให้เติม Robux นะครับ ทุกคนเราไม่เติม Robux นะครับยูฮู เปิดห้องแรกมาเย้ยตกใจหมดเลยทุกคนเจ้า Skibidi โอ้โห Skibidi Barry ซะด้วยสิเราจะเปิดทางไหนอีกต่อแล้วเนี่ย โอ้เจ้า Roblox ท้องเสียเลยนี่ เป็นอย่างนี้ได้ยังไงกัน ท้องเสียได้ยังไงจืบเปิดต่อไปนะครับ โอ้เจ้าโถส้วมเรืองแสงนะครับ เจ้าโถส้วมเรืองแสงได้ยังไงกันล่ะเนี่ย แปลกประหลาดจริง ๆ เลย ไปแล้วนะจ๊ะไปก่อนนะครับยูฮู หล่นลงมาข้างล่างนะครับ ทุกคนจืบกระโดดไปเลยปึ๊บข้างล่างเป็นหุบเขาน้ำแข็งนะครับ ทุกคนหุบเขาน้ำแข็งนั่นเองฟืบตัวนี้กระโดดไปเลย จึง จึงแล้วก็จึงเรียบร้อยละเหยียบตรงนี้ปึ๊บเป็นสีเขียวแล้วดูเจ้า Skibidi ตรงนี้สิทุกคนมี Skibidi Toilet และแบรี่แล้วก็ลูกแบรี่คนจนนะครับ กระโดดไปเลย จึง จึง แล้วก็จึงโอเค เข้าโขดหินนะครับโขดหิน ตรงนี้เป็นอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่TV Man นะครับ ทุกคน ฟืบตรงนี้เป็นที่ให้เรากระโดดนะครับ กระโดดพร้อมกันเลย1 2 3 4 5เรียบร้อยตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้ my god ลูกบอลยักษ์น่ะทุกคนลูกบอลยักษ์กลิ้งลงมาแล้วโอ้เราโดนนิดนึงนะครับทุกคนแย่จริงๆเลยโดนได้ยังไงกันล่ะเนี่ยโอ้จะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมโอ้ทันนะครับจูฮูจูฮูไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กระจอกกระจอกกระจอกอย่างนี้กระจอกเกินไป ฟืบตรงนี้ละฟิว ลอยมาแล้วลอยมาแล้วไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นบันไดกันเลยนะครับทุกคนฟืบมีคบเพลิงด้วยทางนี้ไฟน่ากลัวจริงๆเลยตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยกระแสพลังจิตเหรอกระแสพลังจิตแน่ๆเลยทุกคนแล้วข้างหน้าก็เป็นเจ้าแบรี่กับลูกแบรี่นะครับเฝ้าอยู่ข้างหน้านะครับเราทำยังไงดีไปกันเลยดีกว่าจืบอย่านะครับอย่านะครับใจเย็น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 นะครับกดปุ่มปึ้งเรียบร้อยเราวิ่งหนีแล้วก่อนลาทุกคนวิ่งหนีก่อนเอาตัวรอดก่อนนะครับไว้ค่อยคุยกันไปละ bye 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 โอ้โอ้ติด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 โอ้เรียบร้อยเราผ่านมาได้แล้วล่ะจืบโดดขึ้นบันไดไปเลยนะครับจึงจึงจึบจึบจึบจึงจึงจึงกระโดดอย่างงดงามนะครับและตรงนี้เป็นเจ้าลูกแบรี่นะครับทุกคนโอ้น่ากลัวจริงๆเลยมีให้เติม Robux กลายเป็น Barry Toilet ด้วยนะครับทุกคนฟู่เราไปกันดีกว่านะครับฟืบขึ้นไปข้างบนกันเลยยูฮู ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเร็วหน่อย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 รีบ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 เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยรีบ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 โอ้ตรงนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยฝึกอบรม Skibidi เหรอ โอ้ทุกคนดูสิลุงแบรี่กับเจ้า Skibidi ตัวน้อยนะครับคาบจุกนมด้วยดูตาสิทุกคนตาเรืองแสงเลเซอร์ล่ะทุกคนน่ากลัวจริงๆเลยเราจะกินแล้วมีพลังนะครับอึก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 พลังเริ่มมาพลังเริ่มมาพลังเริ่มมาแล้วอู้นไปเลยฟิว ฟิวโอ้โหกระโดดสูงมากกระโดดไกลด้วยนะครับฟึบโอ้ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าหนีรอดเจ้าแบรี่หรือเปล่านะครับฟืบไปกันเลยจิ้วฟีปิ้ว ปิ้วโอ้ my god กระโดดจึงจึงจึงโอเคผ่านมาได้แล้วนะครับขึ้นบันไดไปเลยฟืบโอ้ตรงนี้มีเจ้า Skibidi Barry Toilet นะครับเจ้า Skibidi Barry Toilet นะครับโอ้ดูสิทุกคนมีให้เราเติม Robux อีกแล้วแต่เราไม่เติมนะครับจู เราขึ้นไปกันเลยดีกว่าจืบตรงนี้เป็นทางอะไรกดไลค์เหรอไม่กดไลค์นะครับจู กดไลค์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 กันด้วยนะครับทุกคนฟืบตรงนี้กระโดดโอ้ my god เอาไหม อบฮึบ กระโดดโอเคจับบันไดได้นะครับปึ๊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 บตรงไปเลยชืบ โอ้มีให้เติม Robux เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เราไม่เติมนะครับทุกคนเราสายฟรีนะจุ๊บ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 ไม่จำเป็นต้องเติมก็เล่นเกมได้นะครับทุกคนยูฮูยูฮู โอเคแล้วไปยังไงต่อแล้วเนี่ยโอ้โห เจออะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เป็นทางให้เราปีนขึ้น ปีนไปเลยฟืบแล้วก็โดดไปไหนต่อล่ะทางนี้เหรอได้เลยจึงเรียบร้อยปึ๊บโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟิวขึ้นไปเลยจึงกระโดดจึ๊บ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 โอเคกระโดดอย่างงดงามนะครับทุกคนฟืบตรงนี้เป็นทางให้เราปิดวาล์วนะครับต้องปิดวาล์วก่อนเลย1จุดจึ๊บเสร็จแล้ว1จุดนะครับเหลืออีก2จุดนะครับทุกคนไปปิดพร้อมกันเลยนะครับฟืบกระโดดจึงจึงเรียบร้อยจึ๊บโอเคเราต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะทุกคนไปกันเลยฟิวโหตรงนี้เป็นทางให้เราข้ามไปเหรอได้เลยจะกระโดดข้ามอย่างงดงามเลยล่ะข้าม1จุดข้าม2จุดแล้วก็กดสับสวิตช์คันโยกแล้วก็กลับมานะครับทุกคนกลับมากลับมากลับมาแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนเลยจุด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 โอเคถึงที่หมายแล้วนะครับโอ้เจ้าแบรี่ใจเย็น ฟืบกระโดดไปเลยจึงเรียบร้อยเจ้าตำรวจแบรี่ตัวน้อยนี้จะทำอะไรละเนี่ยโอเคเราไปตามทางของเราก่อนดีกว่านะครับทุกคนจิ้ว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 กระโดดจึงจึงกระโดดดึบดึบนะครับทุกคนจุบดึบโอเคจึบโอ้ my god ไม่นะครับเราล่วงได้ยังไงกันเราจะต้องเข้าอุโมงค์นี้ให้ได้โอเคเข้าอุโมงค์มาแล้วฮ่า ฮ่า เราเข้าอุโมงค์มาได้แล้วล่ะฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแบรี่กระจอกเจ้าแบรี่กระจอกจุดจุดโอเคทางนี้กระโดดจึงจึงโอ้จึงโอ้ผ่านทางมาได้อย่างงดงามง่ายๆ easy เลยนะครับทุกคนเรามันเก่งอยู่แล้วนะฟืบกระโดดจึงโอ้ตัวนี้มีแบรี่ตัวเล็กตัวใหญ่และหน้าหนูด้วยนะครับทุกคนไปก่อนนะครับจู ปีนบันไดขึ้นมาเลยปีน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 ตรงนี้ให้เราเข้าอุโมงค์ท่อแน่ๆเลยมาเลยละท่อจ๋าพี่มาแล้วฟิวเรียบร้อยมาถึงจุดหมายอย่างงดงามนะครับจู ลงมาข้างล่างตรงนี้ทำอะไรแล้วเนี่ยมีเจ้าแบรี่อยู่ตรงข้างหน้าเราด้วยทุกคนทำยังไงดีไปบู๊กันเลยดีกว่านะครับไปเลยฟิวมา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 เลยโอ้เร็วจริงๆเลยลานด่องเชิงนะครับทุกคนการหล่องเชิงหล่องเชิงกับเราหน่อยนะครับฟืบหวังว่าคงจะไม่เร็วแล้วนะโอเคไม่เร็วจริงๆด้วยเราต้องหนีนะครับทุกคนปึ้งปึ้งปึ้งกระโดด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 ฟืบแล้วเราเก็บบาซูก้าตรงนี้เลยบาซูก้าอาหารนะครับทุกคนฟืบไหนเจ้า Skibidi ตัวใหญ่มาเลยปังยิงไปเลยหนึ่งนัดโอ้ my god ยิงโดนตัวเราอีกเหรอแย่จริงๆเลยอย่างนี้เราจะทำยังไงกันล่ะเนี่ยเรามีบาซูก้าใหม่แล้วล่ะทุกคนมาเลยเจ้าแบรี่ตัวน้อยยิงปึ้งปึ้งยิงมะเขือเทศไปเลยมะเขือเทศกล้วยส้มยิงให้หมดยิงให้หมดยิงให้หมดปึ้ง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 และสุดท้ายแล้วนะครับปึ้งเรียบร้อยพังไปเลยสมน้ำหน้าฮ่า สมน้ำหน้ายูยูยู ไปตามทางกันเลยนะครับ ทุกคนข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะมีอะไรรอเราอยู่บ้างนะครับ อะไรรอเราอยู่เราก็จะไม่มีทางรู้เลยต้องไปเลยฟิว ฟิว ไปเลยชืบโอ้เรามาจุดหมายแล้วล่ะทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เจ้า Skibidi หน้าหมู เจ้าเด็กน้อยอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับจู้อ่อนแอก็แพ้ไปเลยล่ะเจ้าเด็กน้อย นี่เป็นทางออกแล้วนะครับ ทางออกทางออกทางออก โอ้โห มาเจอทางออกแล้ว ตรงนี้มีเลเซอร์หลากสีซะด้วยสิ เราจะหนีรอดจากเลเซอร์นี้ไปยังไงล่ะเนี่ย ยากจริง ๆ เลยตรงนี้น่ะทำยังไงดี โอ้หลบตรงกลางเลยเป็นไง แล้วเข้าซ้าย เราต้องชิดวงในเอาไว้ ชิดวงในนะครับ ทุกคน ชิดวงใน ชิดวงใน โอ้ใจเย็น เรารอดมาได้แล้วล่ะ อย่างงดงามเลยด้วย ชื่อตรงนี้มี Skibidi toilet เต็มเลยนะครับชูฮูตรงนี้ให้เรากระโดดนะครับ ทุกคนกระโดดพร้อมกันเลย1 2 3โอเค แค่3ครั้งก็พอ ดูตรงนี้สิทุกคน เจ้าแบรี่นะครับ มากกว่า 3-4 หัวแน่ทุกคน เราต้องถือบาซูก้ายิงเลย ปึ้ง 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 ถือ Skibidi ยิงตึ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 งยิงไปอย่างงดงามนะครับ ปิ้ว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 โอเค อย่างสวยงามสวยงามจริง ๆ เลย ถ้ายิงแบบนี้แหละเท่แล้วล่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งโอ้ถึงจุดเริ่มใหม่นะครับ เอาใหม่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  มาเลยเจ้า Skibidi ตัวน้อย ยิง ปึ้งปึ้งทำไมลูกกระสุนติดตรงนี้ล่ะ โอเคต้องวิ่งไปด้วยยิงไปด้วยนี่เอง นี่เลยโดนโดนเรียบร้อยล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคนะครับ ทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับจู้